รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
はい、皆さんこんにちは。
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งครับผมตูนวรัชญ์ครับ
และฝนสุกัญญาค่ะ
กับรายการ Japan maruma มารู้ไหมรู้ไว้ใช้ได้ทุกสถานการณ์ครับผมวันนี้ผมมีคำถามมาถามครับ
อะไรคะพี่ตูน
เป็นคำถามที่เรื่องญี่ปุ่นแล้วก็เรื่องท่องเที่ยวด้วยคุณชอบทะเลหรือชอบภูเขามากกว่ากัน
อุ้ยปัญหาโลกแตกมากเลยอะ <laughs> เลือกไม่ถูกเลยนะเนี่ยเอาจริงๆ
เอาส่วนตัวเอาในไทยก็ได้ในไทยชอบทะเลหรือภูเขา
เอาส่วนตัวใช่ไหมคะ ถ้าส่วนตัวเลยนะชอบทะเลค่ะพี่ตูน
อ๋อผมชอบภูเขา
พี่ตูนชอบอะไร นั่นไงเห็นไหม
จริงเวลาชวนเพื่อนไปเที่ยวเนี่ยสมมุติในไทยเราก็จะมีแบบเที่ยวทะเล
อ๋อ อืม
ก็ไปหัวหินไปพัทยาเที่ยวภูเขาก็ไปแบบเขาใหญ่เชียงใหม่
อ่ะ
เป็นปัญหาโลกแตกมากว่าอยากจะไปเที่ยวที่ไหนมากกว่า
ใช่ไหม เออถ้าอย่างนั้นเราแก้ปัญหาด้วยการทำไมไปที่อื่นไหมล่ะ
ไปที่อื่นเลยไม่เกี่ยวกับภูเขาทะเล
ใช่ เอาฉีกไปเลยก็ได้ค่ะไปอย่างอื่นก็ได้สวนสาธารณะสวนดอกไม้สวนรถไฟอะไรก็ได้เอาไหมล่ะ
โอ้เขาอุตส่าห์เตรียมภาพเตรียมอะไรมาไม่เกี่ยวข้องกับเขาเลย
เอา มากเราก็ได้หมดแหละงั้นเรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นได้ทั้ง
อ่า
ทะเลภูเขาสวนสาธารณะที่ท่องเที่ยวต่างๆ
ได้หมดค่ะได้หมด
ทั้งในไทยและในญี่ปุ่นนะฮะอาจจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปเริ่มกันที่ทะเลก่อนเลย
ใช่ ได้ค่ะขอทะเลนะคะคำว่าทะเลในภาษาญี่ปุ่นคือคำว่าอุมิ
อูมิเหรอ
ให้อุมิไม่ใช่อูมามินะคะไม่ใช่ทะเลอร่อย <laughs> ว่าและทะเลอร่อยน้ำทะเลอร่อยไม่ใช่นะคะ
แล้วมันจะบอกว่าอร่อย อูมิ
อูมิแปลว่าทะเลค่ะ
บางคนอาจจะจำจากอูนิก็ได้อูนินี่เป็นหอยเม่นอยู่ในทะเลไง
อ่าได้อยู่ค่ะต้องจำให้ดีนะคะอุมิแปลว่าทะเลค่ะ
ภูเขาเหรอครับ
ภูเขาคือยามะ ยะมะนั่นเองให้ยามะยามายามะภูเขา
ยามะ ไปได้
ออกไปได้นะโอเค
เผื่อบางคนก็ชอบอย่าไปห้ามเขา
อ๋อโอเคโอเคยามะยามะแปลว่าภูเขานั่นเองค่ะ
อย่างนี้ภูเขาฟูจิอย่างเงี้ยเราก็ฟูจิยามะ
อ่ะ อ่าจริงๆคนไทยจะชอบแบบฟูจิยาม่าแต่จริงๆญี่ปุ่นอ่านฟูจิยามะ
ใช่ไหม อ๋อเข้าใจแล้วเพิ่งรู้ที่มาเข้าใจว่าเป็นชื่อเต็มมาตลอด
ฟูจิยามะนั่นเอง อืมมันคือคำว่าภูเขา
ไม่รู้ว่าแปลว่าภูเขา ทะเลไปแล้วภูเขาไปแล้วทีนี้คนญี่ปุ่นก็จะผูกพันกับแม่น้ำมากไปปิกนิกสวนสาธารณะริมน้ำวันนี้คุณก็มีมาเหมือนกัน
มีเหมือนกันสิคะ
มีภูเขาฟูจิอยู่ข้างหลังด้วย
อ่าโอเคค่ะโฟกัสแม่น้ำด้วยนิดนึงนะคะคำว่าแม่น้ำนะคะในภาษาญี่ปุ่นคือคำว่าคาวะ
ครับ อืม
คาวะไอคะ วะคะวะคาวะแปลว่าแม่น้ำนั่นเองค่ะ
แปลว่าถ้าจะมีชื่อแม่น้ำยอดนิยมอย่างแม่น้ำซูมิดะเงี้ยแล้วก็ซูมิดะคาวะคือชื่อแม่น้ำซูมิดะหรือเจ้าพระยาคาวะแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ ถูกต้องค่ะเราสามารถใช้คำว่าคาวะต่อท้ายชื่อได้เลยนั่นเองนะคะใช่
ครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งอันไหนๆผมดูในรูปมันเหมือนตรงนี้จะเป็นสวนสาธารณะริมน้ำเดินเล่นได้
อะคะ อ่า มีดอกมงดอกไม้ขนาดนี้นะคะใช่อ่ะคำว่าสวนสาธารณะภาษาญี่ปุ่นคือคำว่าโคเอ็น
มีซากุระ โคเอ็น
ให้โคเอ็น
อ๋อ
โคเอ็นแปลว่าสวนสาธารณะนั่นเองค่ะโคเอ็นใช่
อ๋อครับผมก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบง่ายๆนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวก่อนที่จะไปต่อที่ภาพอื่นๆเรามาที่รูปประโยคกันไหมดีกว่าเปลี่ยนบรรยากาศถามว่าคุณชอบไปเที่ยวที่ไหน
อ๋อแบบว่าคุณไปที่ไหนคุณชอบไปที่ไหนบ่อยๆหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมคะภาษาญี่ปุ่นจะถามว่าよくどこに遊びに行きますか
โอ้โหเป็นชุดเลย
เป็นชุดเลยอ่ะงั้นเรามาแยกส่วนแล้วกันนะคะ
ทีละคำ ครับ
ยกよくแปลว่าบ่อยๆให้ยกแปลว่าบ่อยๆนะคะส่วนคำว่าโดโกนิก็คือที่ไหน
อืม อืม
ส่วนคำว่าอาโซบิก็คือเที่ยวเล่นไปเที่ยวไปท่องเที่ยวไปเที่ยวเล่นได้หมด
อ๋อเขาจะใช้คำว่าอโซนินะครับ
ฮะแล้วก็อิคิมัสแปลว่าไปใช่ค่ะ
อิคิมัสไปผมทวนอีกทีโยคุคือบ่อยๆ
ได้ค่ะ ถูกต้อง
โดโคคือที่ไหน
ที่ไหน
อโซบิคือไปเที่ยวไปเที่ยวเล่น
เที่ยวเล่น ถูกต้อง
แล้วก็อิคิมัสเนี่ยแปลว่าไปเพราะฉะนั้นเมื่อรวมกันเป็นประโยคก็จะพูดว่า
ใช่ よくどこに遊びに行きますか
ทวนนะฮะ
よくどこに遊びに行きますかอืม
โยคุโด
อ่ะ よく
โคนิ โยคุ
よく
โดโคนิอโซบิ
どこに遊びに
นิอิคิมัสกะโอ้คำนี้ค่อนข้างยาวทีเดียวเพราะเป็นรูปประโยคที่เอาหลายๆคำมารวมกันนะครับคุณผู้ชมแต่สังเกตนะฮะเขาจะใช้คำว่าคุณชอบไปเที่ยวคุณไปเที่ยวที่ไหนบ่อยๆจะไม่ได้พูดว่าคุณชอบไปเที่ยวที่ไหน
行きますかはいใช่ ใช่ อืม จริงๆมันคือสื่อความชอบใช่ไหมล่ะ
นั่น ถ้าไม่ชอบก็คงไม่ไปบ่อยๆถ้าคุณไปดูหนังบ่อยๆคุณไปทะเลไปภูเขาบ่อยๆมันก็เป็นการบ่งบอกถึงความชอบนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ อ่า ถูกต้องค่ะใช่
นะครับอีกหนึ่งที่ที่ส่วนตัวอันนี้ผมชอบจริงๆ
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์
อ่ะพิพิธภัณฑ์นะคะ museum ใช่ไหมคะ
museum ต่างๆไป museum กับผมไหมสมมุติคุณจะชวนคนไปเที่ยวพูดว่าไงดีครับ
อ่ะเรามาดูคำว่า museum ก่อนนะคะ เราสามารถพูดทับศัพท์ภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ คือคำว่า museum
อืม
museum museum
อืม
พูดเร็วๆจะเป็น museum
อ๋อจะไม่เป็นตัว
museum
S นะเป็นตัวจอจานแทน
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ ญี่ปุ่นไม่มีตัวซินะคะ ฉะนั้นคำว่าเซียมก็เป็นเจียมเจียมแบบนี้ไอ้
อ๋อ museum
museum ไอ้ museum ฉะนั้นเมื่อกี้ที่พี่ตูนถามว่าเป็นการชักชวนว่าไปที่นั่นที่นี่ด้วยกันกับเราไหมเราจะพูดว่าวาตาชิโตะแล้วตามด้วยสถานที่สิ่งนั้นนะคะ
อืม
แล้วตามด้วยคำว่าอิโชนิอิคิมาเซ็งกะ
วาตาชิโตอิโชนิ
ชิโตะ อิคิมาเซ็งกะ
อิคิมาเซ็นกะ
ใช่อิคิมาเซ็งกะ
อิคิมาเซ็นกะคือไปด้วยกันไหม
ถูกต้องค่ะอิโชนิจริงๆแปลว่าด้วยกัน
อืม
อิคิมาเซ็งกะคือการชักชวนไปด้วยกันกับผมไหม
อืม
หรืออย่างเช่นเมื่อกี้เปลี่ยนจากคำว่า museum เป็นคำว่าสวนสาธารณะก็ได้ญี่ปุ่นชอบไปก็จะเป็นวาตาชิโต
อืม อืม
公園に一緒に行きませんか
อืม
私とก็คือกับเรา
ครับ
เราเป็นคนชวนใช่ไหมไปด้วยกันกับเรา
วาตาชิก็คือฉันเนี่ยนะฮะ
ถูกต้องค่ะส่วนคำว่าโคเอ็นก็คือสวนสาธารณะอิโชนิคือด้วยกัน
สวนสาธารณะ ครับ
อิคิมาเซ็นกะไปไหม ไปด้วยกันกับเราไหม
แปลว่าอิคิมาเซงกะเนี่ยเราพูดลอยๆก็ได้ใช่ไหมเช่นสมมุติเราจะไปเที่ยวกันแล้วเพื่อนแบบตามเฮ้ยไปไหนอะอิคิมาเซงกะ
อิโชนิอิคิมาเซ็นกะ
ไปด้วยกันดิมา
ไปด้วยกันไหมล่ะไปด้วยกันเถอะแบบนี้
ไม่ว่าจะไปปาร์ตี้ดูหนังฟังเพลงคอนเสิร์ตใดๆได้หมด
ได้หมดเลยค่ะทุกที่เลย
มาที่เรื่องของสถานที่กันต่อครับนอกเหนือจากแม่น้ำภูเขาทะเลแล้วคุณมีที่ไหนนำเสนออีก
ใช่ ดิฉันอยากจะโชว์เหมือนกันค่ะคุณอยากจะไปที่ไหนล่ะคะ
โรงหนังไหม
โรงหนังนะคะมาดูนะคะคำว่าโรงหนังนะคะภาษาญี่ปุ่นคือคำว่าเอกะคัง
เอกะคัง
กะคังให้อีกครั้งนะคะเอกะคัง
เอกะคัง
เอกะก็คือหนังหรือภาพยนตร์ส่วนคำว่าคังเนี่ยมันแปลว่า ตึก
อ๋อ
ตึกที่มีการฉายหนังก็คือโรงภาพยนตร์
อ๋อ
ตึกหรืออาคารที่มีการฉายหนังนั่นเองนะคะเอกะคัง
แปลว่าคังมันอยู่ในคำอื่นๆที่เป็นตึกก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะโทโชคังก็คือหอสมุด
อ๋อฮะ
มันก็จะมีหลายคำเหมือนกันนะคะให้เอกะคังนะคะก็คือโรงหนังหรือโรงภาพยนตร์ค่ะ
อืม
ต่อเลยไหมคะที่ไหนดีคะสวนสนุกไหมพี่ตูน
อืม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 
ใช่มาดูนะคะสวนสนุกนะคะภาษาญี่ปุ่นก็คือ UNG
UNG
ให้ UNG
โอ้ที่ญี่ปุ่นก็จะมีเยอะมากสวนสนุกเนี่ย
ใช่แต่ตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไร
ดิสนีย์แลนด์เหรอ
ภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าดิสนีย์แลนด์
อ๋ออันนี้เรียกทับศัพท์
ถูกต้องค่ะดิสนีย์แลนด์ดิสนีย์แลนด์
เพราะนั้นคุณอาจจะระบุไปเลยไม่ต้องบอกว่าเป็น UNG
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะจะได้รู้ว่า UNG ที่ไหน
ใช่ใช่ต่อไปค่ะลองเป็นพวกสวนดอกไม้ไหมคะ
ครับ
เราจะพาไปสวนดอกไม้สวยนะสวยคำว่าสวนดอกไม้นะคะภาษาญี่ปุ่นจะใช้คำว่าคาเอ็น
โอ้สวยมาก ค่า N
ให้คาเอ็นสังเกตดูคำว่าเอ็นโคเอ็นคือสวนสาธารณะ
แต่ถ้าค่า N คือสวนดอกไม้
คะก็คือคันจิแปลว่าดอกไม้
อ๋อครับ
ฉะนั้นก็คือเป็นสวนกว้างๆที่เต็มไปด้วยดอกไม้คือสวนดอกไม้ค่ะภาษาญี่ปุ่นก็คือคาเอ็น
อืม ก็ระบุไปเลยว่าสวนประเภทไหน
ให้คาเอ็น ถูกต้องค่ะให้คาเอ็นสวนดอกไม้ค่ะ
นะครับ แต่ผมเป็นคนธรรมะธรรมโมผมชอบเข้าวัด
ไม่เชื่อ ธรรมะธรรมโม
เธอวัดญี่ปุ่นสวยนะ
เอาวัดนะคะ
อืม
เอามาคำว่าวัดละกันค่ะคำว่าวัดภาษาญี่ปุ่นคือโอเทระ
โอเทระ
ให้โอเทระ
โอเท ระ
โอเทระก็คือวัด
มันครอบคลุมถึงศาลเจ้าด้วยไหม
นั่นไงกำลังจะพูดเลยโอเทระแปลว่าวัดนะคะแต่คำว่าศาลเจ้าเนี่ยญี่ปุ่นเขาจะใช้คำว่าจินจะ
อ๋อจินจ้ะ
จินจะนั่นคือศาลเจ้าแต่ถ้าโอเทระก็คือเกี่ยวกับวัดนั่นเองใช่
อ๋อซึ่งบางทีมันอาจจะมีความคาบเกี่ยวใกล้เคียงกันแต่เรียกคนละอย่างกันนะฮะ
ใช่ค่ะเขาก็จะแยกกัน ใช่ ให้อีกรอบนะคะโอเทระแปลว่าวัดนะ
ไหนลองฝึก ครับโอเทระลองเปลี่ยนเป็นการใช้รูปประโยคชวนไปวัดบ้างดีกว่า
เขินนะคะชวนไปวัดเนี่ยไม่ค่อยได้ชวนไปเลยเท่าไหร่
ชวนไปดูหนังชวนไปวัดก็ได้
ชวนไปวัดละกันนะคะเหมือนเดิมค่ะถ้าเราต้องการจะชวนใครนะคะไปเที่ยวหรือว่าไปที่ไหนกับเรานะคะวาตาชิโตะ กับฉันถูกไหมคะ
วาตาชิโตะ
はい私とお寺に
โอเทระนิ
はい一緒に
อิโชนิ
行きませんか
อิคิมาเซ็นกะ
はいไปวัดด้วยกันกับฉันไหมอีกรอบนะคะวาตาชิโต
วาตาชิโต
โอเทระนิ
โอเทระนิ
一緒に
อิโชนิ
行きませんか
อิคิมาเซ็นกะ
はい私とはい
อิคิมาเซ็นกะเป็นคำปิดท้าย
ใช่ค่ะอย่าลืมนะคะคำว่าอิโชนินี่สำคัญเป็นการพูดถึงทำสิ่งนั้นด้วยกัน
โอ้ อิโชนิ
ไปด้วยกันไหมกินข้าวด้วยกันไหมพวกนี้ได้หมด
with me
ถูกต้องค่ะ together นั่นเองใช่
ครับผมแล้วถ้าเราประโยคแบบง่ายๆ basic สุดเลยสมมุติน้องๆวัยรุ่นดูอยู่โอ้โหจะมาชวนไปวัดอะไร
โอ้
ไปแบบไปห้าง
อ๋อไปห้างอะไรอย่างนี้นะอ่ะ
กว้างๆเลยชวนไปห้าง
ได้ค่ะคำว่าห้างนะคะเราพูดทับศัพท์ภาษาอังกฤษได้นะคะคือคำว่าเดพาโต
อ๋อเหมือน department store เงี้ยเหรอ
ถูกต้องค่ะ department store แต่ญี่ปุ่นไม่ใช้คำว่า d นะคะจะใช้ว่า เดพาโต
เดพาโต
はいデパートに行きませんか一緒にデパートに行きませんか
เดพาโตนิอิเคมาเซ็นกะ
はいชักชวนไปที่ห้าง
ไปห้างด้วยกันกับผมไหม
ถูกต้องค่ะ
นะครับไปตลาดมีไหมฮะ
มีค่ะ
ญี่ปุ่นมีตลาดแบบตลาดปลาตลาดอะไรเยอะมาก
อ๋อตลาดสดทั่วไปใช่ไหมคะคำว่าตลาดนะคะภาษาญี่ปุ่นคือคำว่าอิจิบะ
ครับ อิจิบะ
ให้อิจิบะ
อิจิบะนี่คือ market
ถูกต้องค่ะเราจะใช้คำว่าอิจิบะก็คือตลาดทั้งหมดเลยนั่นเองนะคะฉะนั้นถ้าเราจะชวนไปตลาดด้วยกันไหมอิโชนิ
ครับ
อิจิบะนิอิคิมาเซ็งกะ
อิโชนิอย่าลืมอิโชนิฮะคุณผู้ชมคือการชวนไปด้วยกัน
ถูกต้อง
อิชิบะนิ
はい行き
คิอิคิมาเซ็งกะนะครับ
ませんかはい行きませんかคือถามว่าไปไหม
ไปตลาดด้วยกันไหมเพราะนั้นก็เปลี่ยนสถานที่แล้วก็ชวนไปที่ต่างๆได้หมดเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าเราจะระบุไปเลยเราจะบอกว่า plan trip ของเราเนี่ยกลับไปที่ภูเขาทะเลตอนต้นฉันจะไปทะเลเดือนเมษายนนี้
โอเคค่ะหมายถึงว่าถ้าหมายถึงเดือนเมษาที่จะถึงถูกไหมคะเรายังไม่
ยังไม่ไป
ได้ไปใช่ไหมเราสามารถใช้คำว่าเดือนที่4ที่ว่าเคยเรียนไปก่อนหน้านี้
อ๋อครับ
แล้วก็ตามด้วยสถานที่แล้วก็ตามด้วยคำว่าไปได้เลยนะคะถ้าต้องการจะบอกว่าฉันเนี่ยจะไปทะเลในเดือนที่4หรือเดือนเมษาภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าวาตาชิวะชิกัสึนิอุมินิอิกิมัส วาตาชิวะแปลว่าฉันชิกัสึคือเดือนที่
ก็คือฉัน เดือนที่4
ให้ชิกะสึชิกะสึเดือน4
คือชิก็คือ4แล้วก็กาสึคือการระบุว่าเป็นเดือนที่
เดือน ถูกต้องใช่ค่ะชิกะสึนิอุมิแปลว่า
4นะครับ
ทะเล
อ่า
はい海に行きます行きますแปลว่าไปค่ะ
海行きます
はい海に行きますไปทะเลนั่นเอง
อืม อืม
อ่ะอีกรอบนะคะพี่ตูนขอช้าๆชัดๆนะคะ
ทั้งหมดเลย ครับ
私は
私は
4月に
4月に
海に
海に
行きます
行きます
はい私は4月に海に行きます
ฉันจะไปทะเลในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับ
ถูกต้องค่ะถูกต้องเลยค่ะ
เอาละฮะวันนี้ครบถ้วนนะครับที่ท่องเที่ยวต่างๆ ทั้งภูเขา ทั้งทะเลโรงหนังห้างสรรพสินค้าสวนสาธารณะแม่น้ำหวังว่าจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ในการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ขอบคุณฝนเซนเซ
ค่ะยินดีค่ะพี่ตูน
ครับผมและคุณผู้ชมสามารถทบทวนบทเรียนชมรายการย้อนหลังทั้งตอนนี้และทุกๆ ตอนได้เลยครับ ที่ www.etvthai.tv รวมถึงโซเชียลมีเดียทุก channel เลยด้านล่างหน้าจอตรงนี้นะครับ
はい皆さんまたね
วันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เกร็ดความรู้ แดนอาทิตย์อุทัย ชาวญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชนมากๆเลยค่ะ ทุกวันจันทร์ที่ 2 ของเดือนมกราคม ก็เลยมีวันบรรลุนิติภาวะด้วย ในวันนี้วัยรุ่นที่บรรลุนิติภาวะ จะมารวมตัวกันเพื่อรับโอวาทจากผู้ใหญ่ ให้เติบโตไปอย่างดี มีความรับผิดชอบ หญิงสาวได้สวมชุดกิโมโนสวยๆ และมีงานรื่นเริงเฉลิมฉลองกันด้วยล่ะค่ะ